สวัสดีแม่อบางคนปตีซิมนะคะปลูกเองปรุงเอง วันนี้คุณแม่ก็คือจะพาเพื่อนๆทำเมนูไดฟูกุมันม่วงไส้สตรอเบอรี่แล้วก็ถั่วแดงกวนเนาะเอาเป็นว่าเมนูในวันนี้ทำง่ายใช้กระทะแค่ใบเดียววัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างสำหรับไส้ถั่วแดงกวนเนาะแม่ก็คือเคยทำคลิปให้กับเพื่อนๆไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ
สำหรับแป้งนวลเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด รวมถึงแป้งมันสำปะหลังได้เช่นกันเนาะผัดไปด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะแม่ก็คือผัดไปที่ประมาณ 8-10 นาทีแล้วก็จะมาใช้นิ้วช่วยเช็คเขา ถ้าเขามีความอุ่นๆร้อนๆเนาะก็คือเป็นอันใช้ได้ เสร็จแล้วเราจะพักส่วนแป้งไว้ก่อนค่ะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสตรอเบอรี่เนาะล้างให้สะอาดแล้วก็มาตัดขั้วทิ้งสำหรับสตรอเบอรี่มีข้อควรระวังนิดหนึ่งว่าไม่แนะนำให้ใช้สตรอเบอรี่ที่เอาออกมาจากตู้เย็นเนาะเพราะว่าเขาจะคายน้ำ ตัดขั้วให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เนาะสำหรับไส้ถั่วแดงกวนค่ะแม่ก็คือทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆแล้วจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง ตักขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมเนาะ แล้วก็เราก็คือจะมาแผ่เขาบางๆต้องบอกก่อนเนาะว่าแม่ไม่ได้ทำฟูกุนานแล้วก็เลยแบบบางทีกะไส้หนาไปนะวันนี้ นี่ค่ะแผ่แบนๆจากนั้นก็คือเอาสตรอเบอรี่ที่เตรียมไว้ มาวางตรงกลางแล้วก็ค่อยๆรวบเพื่อที่จะห่อสตรอเบอรี่ของเราเนาะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไส้ของเราเยอะเกินก็สามารถดึงไส้ออกได้นะ ปิดทับเขาแบบนี้ค่ะปิดให้สนิทไปเลย ดึงตัวไส้ออกได้ เสร็จแล้วก็จะมาคลึงๆเนาะทำให้เขาแบบเนียนเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ได้ประมาณนี้ นี่เป็นทรงของสตรอเบอรี่ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะแม่ก็คือ ปั้นได้2ก้อนละเดี๋ยวจะมาทำต่อที่เหลือให้จบระหว่างนี้ปั้นเสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ในกล่องเนาะเพราะว่าเราต้องไปเตรียมแป้งต่อนั่นเองปิดฝาไว้ให้สนิท ในส่วนของแป้งใส่น้ำตาลทรายลงไปเติมน้ำเปล่า จากนั้นก็คือเป็นนมสดเนาะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ แม่ก็คือจะมาเติมแป้งค่ะ แป้งที่แม่ใช้วันนี้ใช้อยู่2ตัว รายละเอียดวัตถุดิบจะแปะไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผงมันม่วงเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ ได้เหมือนกันที่นี้เนาะ ขั้นตอนนี้จะพยายามคนแป้งให้เขา ละลายไปกับน้ำแล้วก็นม ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถ ค่อยๆเติมนมเนาะ ให้แป้งเขาเนียนเข้ากันดีกับตัวนม เพราะว่าวันนี้แม่ก็คือเทรวมกันไปเลย ก็จะยังเป็นแป้งเม็ดๆบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเปิดไฟเนาะ เปิดไฟ เคี่ยวนวดแป้งไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เคี่ยวแป้งไปเรื่อยๆ พอแป้งเขาเริ่มเหนียว เริ่มหนืด เริ่มเป็นลิ่มอะไรอย่างนี้ ให้เพื่อนๆปรับมาที่ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเนาะ แล้วก็ ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็แป้งก็คือจะมีความหนืดไปเรื่อยๆ ก็คือใช้วิธี คนไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็วิธีสังเกตว่าแป้งของเราสุกดีแล้วหรือยัง ลักษณะของแป้งจะมีความใสขึ้น นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เขาจะไม่ติดกระทะเนาะ กระทะที่แมนแนะนำให้ใช้ก็ยังเป็นกระทะเทฟลอนเหมือนเดิม ก็จะไม่ติดกระทะแบบนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีเนาะ ใช้กระทะธรรมดาก็อาจจะติดกระทะนิดนึง ก็ได้เช่นกันนะ เสร็จแล้วได้แบบนี้เป็นอันใช้ได้เนาะ แม่ก็คือจะนำแป้งที่ได้มาวางลงในแป้งนวลที่ผัดไว้ในตอนต้นคลิป แล้วก็ใช้นิ้วเนาะลูบๆแป้งขึ้นมาแตะ ที่ตัวแป้งไดฟูกุนิดหนึ่งกันไม่ให้เขาติดนะ จากนั้นเนาะมาวางลงบนเขียง ให้โรยแป้งนวลลงไปก่อนจะได้ไม่ติด เขียง แล้วก็จะได้ไม่ติดนิ้วเราด้วย จากนั้นจะมาตัดแบ่งแป้งเนาะ วันนี้จะไม่ได้บอกว่าสูตรนี้ได้กี่ก้อนเนาะ เพราะว่าแม่ก็คือ ทำไปแล้วก็กะเอาเนาะ เสร็จแล้วเนาะ วันนี้จะมาห่อให้เพื่อนๆดู2แบบก็คือเพื่อนๆสามารถแผ่แป้งแล้วก็ห่อได้เลยแบบนี้ค่ะ พยายามแผ่ให้เขา เป็นแผ่นราบเรียบเสมอกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมาจับจีบแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแบบที่1ที่แม่ห่อให้เพื่อนๆดูเนาะ ง่ายๆเลยจับจีบทีเนี้ยตรงปลายเนาะตรงปลายแป้งเขาจะหนามากเพื่อนๆสามารถตัดออกได้เสร็จแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีที่2ก็คือปั้นแป้งเป็นก้อนกลมไว้ แล้วก็เอามาคลึงเนาะถ้าเพื่อนๆมีที่คลึงก็คือเอามาคลึงแบบนี้ค่ะ มีติดเขียงอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องโรยแป้งนวลเสร็จแล้วก็มาแผ่ๆเข้าอีกนิดเดียวเนาะ แผ่เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นห่อกันเลยค่ะทำหลุมแบบนี้แล้วก็หย่อนไส้ถั่วแดงที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านู้น ขั้นตอนนี้เนาะแม่ก็คือรวบไปเลยนะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นการห่อแบบที่2คือทั้ง2แบบก็คือเอาง่ายเหมือนกันเนาะเสร็จแล้วก็คือมารวบตรงปลายนี่ค่ะ รวบตรงปลายจะมีแป้งส่วนที่หนา เนาะเราก็จะมาตัดแป้งส่วนนี้ไปตัดทิ้งไปเลยเนาะ นี่ค่ะเราก็จะได้กินไดฟูกุที่แป้งไม่หนาเกินเสร็จแล้วก็คือใช้แป้งนวลลูบปิดเขาไปเลย ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ปั้นลูบๆคลึงให้เขาได้ทรงสวยตามต้องการ นี่ค่ะ สวยงามเนาะทำง่ายด้วย มาดูที่แม่ทำไว้ได้ 2-3 ก้อนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาผ่าให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่เลยค่ะวันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นว่า ทำไมแม่ไม่แนะนำให้ใช้สตรอเบอรี่ที่ออกมาจากตู้เย็นเพราะว่าเขาจะคายน้ำเนาะ แนะนำให้ใช้เป็นสตรอเบอรี่สดที่ ล้างแล้วก็ซับให้แห้ง เนี่ยค่ะ พาไดฟูกุมันม่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าเนื้อสัมผัสของเขาเป็นยังไงเนาะจะมีความนุ่มยืดจะไม่ได้แบบนุ่มนิ่มเหมือนโมจิไม่เหมือนกับขนมบัวหิมะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบแนะนำให้เพื่อนๆทำเลย
ขนมไดฟูกุเก็บได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 วันในตู้เย็นเนาะเพื่อนๆแล้วก็สูตรในวันนี้ค่ะแม่ก็คือผัดแป้งด้วยกระทะแต่จะมีบางคลิปที่แม่เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้เช่นกันเดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปนั้นไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ